คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Lucky Neko นะครับ ก็อยู่กันกับ จี ทู Go อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีงบมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมา bet ยี่สิบ กันนะเพื่อนๆ ก็ลอง bet ต่ำๆดูนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ส่วนใครจะเลือกเล่นตามหรือไม่เล่นอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ จี ทู Go นะครับเพื่อนๆ เป็นเว็บที่ได้มาตรฐานสากลนะ การเงินมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีบริการฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วที่สุดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วเขาก็ยังมีลิงก์รับทรัพย์นะครับที่จะช่วยให้ทุกคนนะมีรายได้ เพียงแค่คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆ เราก็จะมีรายได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเค แล้ว จี ทู Go นะครับเขาก็ยังเป็นศูนย์รวมเกมออนไลน์อันดับหนึ่งระดับ เอช ดี เลยนะครับเพื่อนๆ มีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะครับ รูปสวยสมจริง เล่นง่ายได้เงินไวนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคครับ เรามาต่อกันกับเกม Lucky Neko เลยนะครับ ก็วันนี้เราจะรีบแตกแล้วก็รีบไปนะครับ ไม่เอากำไรเยอะมากนะ มาครับ โอ้โห scatter มาแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่ตัวก็ได้ สิบสอง free spin นะครับเพื่อนๆ ถือว่าก็ free spin เข้าเร็วอยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเรา bet แค่ ยี่สิบ บาทเองนะ free game ลงเร็วมาก โอเค ตอนนี้เราคูณหกอยู่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เหลือหมุนกันอีก สิบ รอบนะ นี่ไง ได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัว K นะครับ คูณสิบ ได้มา สี่สิบ บาทนะครับ ชี้ครับ หกสิบ คูณสิบ ได้มาอีก หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตามมาอีก สี่สิบแปด คูณสิบ สี่ร้อยแปดสิบ บาท นี่ครับ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ไปพัดนะครับ โหย แล้วก็ สิบหก คูณไปอีก สิบสอง นะครับ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ อ่ะ ไปครับ เรายังเหลือกันอีก สิบ รอบอยู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้คูณ สิบสอง นะครับ ก็ได้ super mega win นะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ นี่เราก็มีทุนได้ทุนคืนมาแล้วนะครับเพื่อนๆ กำไรแล้วแหละตอนนี้นะ เพราะมีทุนมา ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ คูณ สิบแปด แล้ว หกคูณสิบแปด ได้ หนึ่งร้อยแปด เหรอ แล้วก็ สามสิบ ครับ ได้มา ห้าร้อยสี่สิบ บาท ไปครับ ยังปั่นต่อเนื่องได้มาอีก สามร้อยหกสิบ บาทแล้วครับ แล้วก็ สิบหกคูณสิบแปด เข้าไปเป็น สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ได้ super mega win อีกแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท ไปครับ อีก เจ็ด รอบกับคูณ สิบแปด นะครับ แล้วก็ได้ตัวคูณเพิ่มมาอีกกลายเป็นคูณ ยี่สิบสอง ครับ โอ้โห นี่ขนาดเรา bet แค่ ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองเล่นก็ add Line เข้าไปลองกันได้ที่ แอท จี ทู โก เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ เหลือกันอีก สาม รอบนะครับ กับคูณ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วเราก็ได้ตัวคูณเพิ่มมาอีก เป็นคูณ ยี่สิบหก แล้วนะ ยังคงปั่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ คูณ สามสิบ แล้ว แหม ตัวที่ได้ตังค์ไปไหนหมดเนี่ย เพิ่มแต่ตัวคูณนะครับ มาโอเค เพื่อนๆ หนึ่งรอบสุดท้ายแล้วนะครับ กับคูณ สามสิบหก ได้ซูชิมานะครับ เก้าร้อยสิบสอง บาท ก็ได้ mega win มา เก้าร้อยสิบสอง บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะ สุดยอดแล้วสำหรับ bet ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆ ก็ได้มา สี่พันสามร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับ free game ในรอบนี้นะ โอ้โห ตอนนี้ก็มีกำไรมาที่ สี่พัน บาทนะครับ เพราะว่าเราลงทุนไป ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไป จะอยู่ทำไมล่ะครับ อ่ะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ add Line ไปได้ที่ แอท จี ทู โก เลยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ